ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของนักเรียนสัมมาสิกขาชั้นม สาม กับการเข้าค่ายในระบบแม่ไก่ลูกไก่ เพื่อดูตัวขึ้นชั้นม สี่ โดยมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าเป็นพ่อไก่แม่ไก่ หรือเป็นผู้ดูแลน้องๆนั่นเองค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร น้องๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เชิญติดตามรายการเยาวชนยุคพอเพียงตอน การศึกษาที่มีประโยชน์ต่อชุมชนค่ะกิจกรรมเปิดค่าย เริ่มที่ศาลาฟังธรรม นำโดยท่านสมณะโพธิสิทธิ์ โพธิสิทโธ ให้โอวาทแก่น้องๆด้วยความอบอุ่นค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเข้าค่ายดูตัวม สี่ค่ะ ที่ลานนาอโศกภูผาฟ้าน้ำห้องเรียนที่สามค่ะ ก็ จุดประสงค์หลักในการเข้าค่ายครั้งนี้ก็คือแบบว่า เหมือนแบบว่า ให้เราอยู่เป็นการฝึกอยู่ในระบบแม่ไก่ลูกไก่มากขึ้นค่ะ ก็แบบว่า เช้ามาแล้วก็มาทำวัดเงี้ยค่ะ เข้าแถว หลังจากนั้นก็เข้าแถวเคารพธงชาติ ตาม วิถีชีวิตของลานนาค่ะ ก็คือแล้วก็ ลงงานค่ะ ขึ้นศาลากินข้าว แล้วก็มีช่วงห้าสอส่วนรวม แล้วก็ ลงงานฐานบ่าย อาบน้ำกินข้าวนอนค่ะ แต่ว่า ทุกเวลาก็จะมีแม่ไก่คอยอยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะ ก็ทำให้เราได้ มีสติค่ะ เพราะว่าไปไหนก็ต้อง เขาเรียกว่าต้องหาแม่ไก่ตลอด <laughs> ให้ไปด้วยค่ะ ก็เหมือนเป็นคนที่คอยระวังทำให้เราไม่ผิดศีลค่ะ ก็คอยเตือนสติ เราไม่ให้ ไปทำอะไรในทางที่ผิดค่ะ ก็คอยระวังไว้ ก็ ทำให้เราได้ฝึก สังวรระวังศีลมากขึ้นค่ะ ก็ พยายามจะไม่ทำผิดค่ะ เราก็มีหลุดบ้าง <laughs> เป็นบางครั้ง แต่ว่าถ้านึกได้เราก็พยายามจะให้อยู่ในระบบ ให้มากที่สุดค่ะ วิถีชีวิตเราก็เหมือนเดิมค่ะ แต่แค่ว่ามันเป็นการเข้าค่ายค่ะ สบายสบาย <laughs> ได้ปั่นยัง
อะไร
งาเขาตี
ปูนคุ้งไง
เดี๋ยวล้างมือ
เทียปูนนี่
ไป แพ็คโซเดียมคาร์บอเนต
ทำอะไรคะน้องนัท
ร่อนมะขามป้อมค่ะ กำลังอพยพย้ายถิ่นฐานไปบ้านพี่ศิษย์เก่าค่ะ ไปอยู่ในสายตาแม่ไก่ค่ะ พี่ศิษย์เก่าดูแลค่ะประเดี๋ยวลุงตู่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามไปดูฐานทัพของเรากันค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาทำเส้นชาโคผงถ่านค่ะ เราก็ยังไม่เคยทำค่ะ ก็เป็นทำครั้งแรกกับเพื่อนค่ะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ตอนนี้กำลังรีดแป้งกันอยู่นะคะ ทำจากข้าวสาลีไร้สารพิษค่ะ
เปลี่ยนช่อง
ก็เนื่องจากว่ามันก็จะทำให้เราได้กินของไร้สารพิษด้วยค่ะ แล้วก็ทำเองง่ายอยู่ที่บ้านก็ทำได้ เราก็ได้การงานอาชีพค่ะ ก็เราก็เนี่ยค่ะ ได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ก็ปัญหาก็คือตอนแรกเหมือนแบบว่าแป้งมันจะแข็งๆค่ะ มันก็ต้องเพิ่มน้ำประทับใจครูผักกาดค่ะ ครูพี่ผักกาดค่ะ ได้ช่วยสอนทำเส้นค่ะ ก็ฝึกให้เราได้พึ่งตัวเองค่ะ ตนพึ่งตนค่ะ
ก็ดีค่ะ ก็ได้ฝึกตัวเองด้วยค่ะ น้องๆก็ ก็ก็ดีค่ะ สอนไปก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างตามภาษาเด็กน้อยค่ะ อุปสรรคก็ไม่มีค่ะ เพราะว่ารอบนี้ก็เหมือนการทดลองค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไปปรับปรุง ในครั้งหน้า เพราะว่าอันนี้เราเป็นการทดลองทำเส้นโดยเส้น ข้าว
สาลี
ข้าวสาลีของเราเองค่ะ
ไร้สาร ไร้สาร
ไร้สารแบบไม่ขัดขาว
บดเอง
มันก็เลยจะความ ความหนาแน่นของแป้งมันก็จะต่างจากของที่ซื้อมา มันก็เลยต้อง
ความเนียน
หาสูตรที่มันทำให้มันลงตัวกับแป้งของเราค่ะ ก็ประทับใจน้องๆทุกคนค่ะที่ ที่ที่ที่มา เรียนรู้ค่ะ ก็เหมือนกับว่าอย่างน้อยเราก็ทำเป็นหนึ่งอย่างในชีวิตประจำวันเรา เราอยากกินเราก็ทำเองได้ ไม่ต้องพึ่งใครค่ะ ฝากถึงน้องๆก็ถ้า ถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเราก็ทำได้ค่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อ <laughs> ถึงมันอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิดแต่ว่าทุกอย่างเราสามารถ เอาปัญหาตรงนั้นมาแก้ไข ต่อไปได้ มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
การเข้าค่ายครั้งนี้ก็ทำให้เราได้ฝึกการ อยู่ในระบบแม่ไก่แม่ลูกไก่แม่ไก่มากขึ้นค่ะ จากที่เราก็อยู่ในระบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่า พอเราได้เข้าค่ายดูตัวครั้งนี้ค่ะ ก็ทำให้เราได้เคร่งครัด ในกฎระเบียบมากขึ้น ได้ฝึกมีสติรักษาศีลมากขึ้น แล้วก็ได้ลดสักยะหรือสิ่งที่เราทำได้ยากมากขึ้นด้วยค่ะ
ที่เราอยู่ได้วันนี้ เพราะมีการช่วยเหลือพึ่งพา อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ เราต้องเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูล สังคมให้เราเท่าไรต้องรักษาไว้อย่าได้ม้างเมิน ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ สังคมเจริญหากเราช่วยกัน แค่เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน มองทุกคนเป็นเพื่อนของเรา ลองใส่ใจกันเบาๆ เพื่อสังคมเราจะน่าอยู่กว่านี้ อย่าคิดว่ามันลำบากมันไม่ยากแค่คิดที่จะทำลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ
ลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ
ถ้ามีคนถามบอกทำเพื่อส่วนรวม ที่เราอยู่ได้วันนี้เพราะมีการช่วยเหลือพึ่งพาอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะเราต้องเมตตาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสังคมให้เราเท่าไรต้องรักษาไว้อย่าได้ม้างเมินลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ
ลงมือทำไม่ต้องรอคำสรรเสริญ
สังคมเจริญหากเราช่วยกัน แค่เสียสละ ประโยชน์ส่วนตน มองทุกคนเป็นเพื่อนของเรา ลองใส่ใจกันเบาๆเพื่อสังคมเราจะน่าอยู่กว่านี้ อย่าคิดว่ามันลำบากมันไม่ยากแค่คิดที่จะทำลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ
ลงมือเลยไม่ต้องรอใครนำ
ถ้ามีคนถามบอกทำเพื่อส่วนรวม
ทำเพื่อส่วนรวม
บอกทำเพื่อส่วนรวม
เต็ม เอาเชือก
เต็มแล้วค่ะโอ้ย นิดเดียว
โอเคหมดแล้วเต็มแล้ว ไหวไหม
แต่วันนี้มีรายการบูรณาการ จาก สัมมาสิกขา ตัวน้อยเนาะ จะมา บูรณาการในเรื่องจุลินทรีย์ว่างั้น ปุ๋ยน้ำน่าจะปุ๋ยน้ำใช่ไหม ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์นะ ซึ่งเขาทำด้วยมือของตัวเองมีครู พาทำแล้วก็มีเพื่อนวันนี้เพื่อนไม่อยู่ ปิดเทอมไปก็เหลือคนเดียวเนาะ เมื่อพร้อมก็คงจะ เชิญครู แล้วก็ น้องอะไรนะดาวเพ็ญเพชร ดำเนินการได้เลย
วันนี้ป้าก็จะขออนุญาตมา นำนักเรียนชั้นประถมนะคะบูรณาการวิชาการทั้งแปดสาระ เรื่องอะไรเดี๋ยวให้น้องๆเขาพูดเองเนาะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ค่ะ
Good morning, brother.
Good morning, Pen.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. You speak.
การทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เสียม
ซิม เสียม
สอง ถังมีฝา
แคป เอ บัต เคต วิดลิด
สาม มีด
Knife มีด
สี่ ตาชั่ง
สเกล ตาชั่ง
ห้า เขียง
บัตเชอร์ เขียง
หก กากน้ำตาล
โมลาส กากน้ำตาล
เจ็ด หน่อหน่อกล้วย
Banana shoot หน่อกล้วย
แปดหัวเชื้อจุลินทรีย์
ไมโครบ หัวเชื้อจุลินทรีย์
เก้าน้ำ
Water น้ำ วิธีทำ ใช้เสียมขุดหน่อกล้วยที่มีความสูงประมาณ หนึ่งเมตร นำมาสับให้ได้สามกิโล สอง เอาหน่อกล้วยที่สับแล้ว ไปใส่ถัง สาม ใส่กากน้ำตาลลงไปหนึ่งกิโล สี่ ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ไปหนึ่งขวดยาคู ห้า เติมน้ำลงไป สิบลิตร เอาไม้คน ปิดฝาถังเก็บไว้ในร่มสองสัปดาห์จึงใช้ได้
อัตราส่วนการใช้คือสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ ส่วนประโยชน์ของจุลินทรีย์ก็มีช่วยทำให้ดินร่วนซุย ทำให้หนอนหรือแมลงไม่มารบกวน สาม ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับ
การใช้จุลินทรีย์เนี่ยก็จะลดมลภาวะ แทนที่จะใช้ยาฆ่าหญ้าหรือยาที่เป็นสารเคมี แต่เรามาใช้ในเรื่องของวัสดุธรรมชาตินะคะ นะคะ ก็คือก็ดีใจประทับใจพี่ตีน้อยเนาะที่อะไรนะลูกแด่ แด่แดนไพรเหรอลูกอ่าที่อุตส่าห์มาร่วมอ่าบูรณาการด้วยกับน้องนะคะ ต้องขอขอบใจนะลูกนะ ก็ประมาณอีกสองอาทิตย์นะคะ ใครสนใจก็มาขอใช้บริการได้ค่ะ
น่าประทับใจเด็กๆของเราที่ มีความยินดีในการ ปลูกพืชผักนะเรียนรู้ วิถีชีวิตนะ แล้วก็มี มีผู้ใหญ่นี่แหละที่เอ็นดูลูกหลานเนาะ อ่าแล้วก็ทำให้ ฝึกความสามารถในการพึ่งตนเองให้รอดนะ ตามหลักการศึกษาของเราก็มีศีลเด่นเป็นงานชาญวิชา นะมาพูดเนี่ยก็อธิบายหลักวิชาการทำให้เขา สามารถที่จะอธิบายได้ นะเป็นความรู้ ก็อนุโมทนาที่ มีผู้ใหญ่ช่วย ดูแลลูกๆหลานๆเป็นเยาวชนของประเทศชาติของเราให้ก้าวหน้าต่อไปอนุโมทนาทุกคนสาธุ
ก็ประทับใจนักเรียน และผู้สอนนะ ที่ถ่ายทอดแปดสาระวิชา ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตของชาวโลก ถ้าเรา มีพื้นฐานในการปลูกอยู่ปลูกกินหลวงพ่อว่า คนคนนี้คนเช่นนี้คนกลุ่มนี้แหละจะอยู่รอด ไม่ต้องไปวิ่งไปแมคโครยาก เพราะฉะนั้นก็มั่นใจเลยว่า คนปลูกอยู่ปลูกกินจะไม่อดอยากไม่ตกงาน และสุขภาพดีสุขภาพใจกายก็ดีสุขภาพใจก็ดีเพราะว่าได้เป็นผู้ให้ แล้วก็จะ มีความอุดมสมบูรณ์ในสังคมและชุมชนเรา ฝากไว้ประมาณนี้สาธุ
ลูกแรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแร้งจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ